สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ระอุ อัยการดาว สวนกลับอัจฉริยะหลังถูกขู่ร้อง อสส.สอบวินัย ระอุ อัยการดาวสวนกลับอัจฉริยะหลังถูกหาว่าชี้นำคดีแตงโม ทั้งเตือนครั้งสุดท้ายก่อนขู่ร้อง อสส.สอบวินัย จากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่นางสาวสุภาพร นิปวณิชหรืออัยการดาวอัยการจังหวัดนนทบุรี ออกมาพูดกับสื่อในคดีแตงโมในลักษณะข้อหาประมาทเป็นเหตุ ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายว่า ไม่ควรชี้นำไปก่อนเพราะคณะอธิบดีอัยการภาคหนึ่งกำลังพิจารณาการตรวจสอบสำนวนอยู่ พร้อมขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายหากไม่หยุดจะไปร้องอัยการสูงสุดให้สอบวินัย ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ ล่าสุดทางอัยการดาวได้ออกมาเปิดใจในประเด็นนี้ว่า ที่ตนออกมาพูดเพื่อให้ความรู้กับประชาชนในข้อกฎหมายนั้น ไม่ได้เป็นการปิดบัง ซึ่งตนไม่ได้ซีเรียสอะไร ในการที่นายอัจฉริยะจะออกมาว่าตน ถือว่าเป็นประชาชนมีสิทธิ์จะออกความคิดเห็น ส่วนในเรื่องคดีตนก็ทำไปตามกรอบของกฎหมาย การที่ตนออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทุกครั้ง ได้ขออนุญาตตามระเบียบถูกต้องทุกอย่าง ในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาทำให้หน่วยงานราชการหลายหน่วยงานเกิดความหวาดกลัว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ